ต่อไปจะเล่าเรื่องของสารราศีเปรตให้ฟังครับ มีกษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้ากิติวสราชเสวยราชสมบัติปกครองไพร่ฟ้าประชาชนในแคว้นของพระองค์ให้ได้รับความสุขสืบมา แล้วพระองค์ก็ทรงได้พระราชโอรสองค์หนึ่งแต่พอประสูติออกมาบรรดาโหราจารย์ทั้งหลายก็พากันถวายพยากรณ์ว่า ต่อไปภายหน้าพระราชกุมารนี้จักสิ้นพระชนเพราะอดน้ำนะอดน้ำตายว่าอย่างนั้น พอทรงทราบคำพยากรณ์อย่างนี้พระองค์ก็มีพระบรมราชโองการสั่งให้ขุดบ่อน้ำไว้ทุกตำบลทั่วราชอาณาจักร ด้วยพระราชประสงค์ว่าเมื่อพระราชกุมารเสด็จไปประพาสที่ไหนจะได้ไม่ขาดแคลนน้ำและจะได้ไม่อดน้ำตายอย่างที่หมอดูทายไว้ วันหนึ่งพระราชโอรส ตอนนั้นเติบใหญ่อยู่ในวัยฉกรรจ์เสด็จไปประพาสราชอุทยานแล้วกลับมาถึงประตูพระนคร ทอดพระเนตรเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งไม่ได้แสดงความเคารพตัวเหมือนกับคนอื่นๆก็ทรงโกรธเคืองเป็นกำลัง ก็ตวาดด้วยเสียงอันดังว่าเฮ้ยไอ้โล้น จะไปข้างไหนน่ะ เห็นข้าแล้วทำไมไม่แสดงความเคารพทำกิริยาเฉยเมยอวดดี เหมือนหนึ่งข้าไม่ใช่ราชโอรส ตรัสอย่างนี้แล้วพอทรงเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ทรงคุณยังเฉยอยู่ตามเดิมก็ทรงโกรธเคืองหนักขึ้นก็กระโดดลงจากคอช้าง เข้าไปยืนอยู่ตรงหน้าพระปัจเจกพุทธเจ้า เอื้อมมือไปจับขอบบาตร เสร็จแล้วก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอคืออาหารที่ไปขอทานเขามา เมื่อโง่เซ่อซ่าไม่รู้จักเราซึ่งเป็นพระราชโอรสผู้ควรแก่การเคารพ ก็อย่ากินอาหารมื้อนี้เลยตรัสอย่างนี้แล้ว พระราชกุมารผู้เมายศเมาศักดิ์ไม่ทรงทราบว่าตัวจะประสบความวิบัติอย่างใหญ่หลวงยังไงก็ทรงกระชากบาตรจาก หัตถ์ของพระปัจเจกพุทธเจ้าเหวี่ยงโครมลงไปที่กอไม้ใกล้ทางด้วยความโกรธ พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปนั้นมีพระนามว่าพระสุเนตรปัจเจกพุทธเจ้า พอเห็นพระราชกุมารกระทำกรรมอันบาปหยาบช้า อย่างนี้ก็มีจิตกรุณามองดูพระราชกุมารด้วยความสังเวชใจอ๋ออ๋ออ๋อมองหน้าเลยหัวโล้น เราทำแค่นี้โกรธเหรอ จ้องมองหน้าเอาสิจะทำอะไรก็เอา เรานี่แหละคือโอรสของพระบรมกษัตริย์ในเมืองนี้ เมื่อเจ้าจะทำร้ายเรายังไงเชิญเลย พระราชกุมารผู้โอหังปทุสร้ายพระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวคำเยาะเย้ยอย่างนี้แล้วก็เสด็จขึ้นคอช้างไปได้หน่อยหนึ่ง พอลับตาพระ ปัจเจกพุทธเจ้านั้นแล้วก็ทรงกระหายน้ำเป็นกำลังก็รับสั่งให้ราชบุรุษทั้งหลายไปตักน้ำที่บ่อ ที่พระราชบิดารับสั่งให้ขุดไว้ แต่ด้วยอำนาจของกรรม บ่อน้ำแห้งหมดไม่มีน้ำเลย ราชบุรุษทั้งหลายกลับมากราบทูลว่าน้ำไม่มี จะรีบไปหาน้ำบ่ออื่นมาถวาย พระราชกุมารผู้มีกรรมก็ทรงอยู่ไม่ไหว พอไม่ได้ดื่มน้ำก็สิ้นพระชนมายุดับสังขารในที่นั้นสมจริงอย่างที่เหล่าโหราจารย์พยากรณ์ไว้ทุกประการ เสร็จแล้วก็ถูกกรรมชั่วฉุดกระชากลากไปอุบัติเป็นสัตว์นรกอเวจี โดนไฟเผาอยู่ตลอดเวลานาน เป็นหมื่นปีครั้นพ้นจากอเวจีมหานรกแล้ว ก็มาปฏิสนธิถือกำเนิดเป็นเปรตในเปรตวิสัย ได้เสวยทุกขเวทนาด้วยการอดอาหารไม่ได้บริโภคข้าวน้ำเป็นเวลานาน ครั้นถึงสมัยที่องค์สมเด็จ พระ สมณโคดมพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเสด็จมาอุบัติตรัสในโลกนี้แล้ว เปรตอดีตสัตว์มหานรกราชกุมารโอหังนั้น ก็พ้นจากความเป็นเปรตมาถือปฏิสนธิ เป็นบุตรชายคนสุดท้องของชาวประมงตระกูลหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้เมืองกุณฑนคร ด้วยเหตุที่ในชาติก่อนตัวเคยสร้างกุศลกรรมความดีไว้บ้างก็ระลึกชาติได้ เมื่อเจริญวัยแล้วกุมารลูกชายประมงนั้นก็ระลึกขึ้นได้ว่าเราได้เสวยทุกขเวทนามาช้านาน ด้วยการประพฤติกรรมชั่วไว้เมื่อครั้งเป็นพระราชกุมารราชโอรสของพระเจ้ากิติวสราช ปทุสรายพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เลยไปเกิดเป็นสัตว์นรกแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตอดข้าวอดน้ำพอสิ้นกรรมจากเปรตวิสัยแล้วก็มาเกิดในตระกูลของชาวประมงอยู่ณบัดนี้ พอระลึกชาติได้อย่างนี้แล้วกุมารนั้นก็มีจิตไม่ผ่องแผ้วกลัวแต่บาปแต่กรรม ไม่ปรารถนาจะฆ่าเนื้อฆ่าปลา ตามตระกูลวงญาติที่เคยทำพอเห็นหมู่ญาติทั้งหลายเอาข่ายไปดักปลาไว้ก็แอบไปทำลายเสีย ถ้าได้ปลามาแล้วเห็นปลาในนั้นดิ้นอยู่ก็นำไปปล่อยเสีย พ่อแม่บังคับให้ไล่ปลาในน้ำทำการประมงถ้าหลีกได้ก็หลีกไปให้พ้นอ่าไม่ไป ถ้าคราวใดหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องไปหาปลาด้วยความจำเป็น พอชาวประมงเพื่อนกันได้ปลาคะเนดูว่าตัวมีกำลังมากกว่าก็เข้าไปขโมยปลาที่เขาหาได้ปล่อยลงในน้ำซะอีกนะ คนทั้งหลายเหล่านั้นก็เอาความมาบอกแก่พ่อแม่ของเขา ฝ่ายพ่อแม่เห็นว่าเจ้าลูกชายของตัวนี่มันประพฤติตนเป็นคนจันไรสำหรับชาวประมงบ่อยครั้งเหลือเกินก็ไม่พอใจก็เลยขับไล่ออกจากบ้านไป พอถูกไล่ออกจากบ้านกุมารนั้นเป็นเด็กพเนจรเดินทางอดมื้อกินมื้อไปตามยถากรรม วันหนึ่งก็เดินทางมาถึงที่อยู่ของพระอานนท์เถระเจ้าเวลานั้นตอนเช้า พระ พระอานนท์ท่านกำลังฉันภัตตาหาร พอเห็นกุมารเข้าไปใกล้ไปถวายนมัสการอยู่แทบเท้า ท่านก็รู้ดีว่าเขามีความต้องการอาหารคงจะหิวมากท่านก็แบ่งอาหารให้พอสมควรก็ไต่ถามถึงความเป็นมา กุมารก็เล่าเรื่องของตัวเรียนถวายท่านตามความเคารพพระอานนท์ท่านก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เธอบรรพชาเป็นสามเณรจะไม่ดีกว่าเหรอ ครั้นกุมารรับคำ พระอานนท์ท่านก็จัดแจงหาสบงจีวรมาได้แล้วก็จัดการปลงผมแล้วก็บวชกุมารนั้นเป็นสามเณรตามความประสงค์แล้วก็พาไปสู่สำนักของพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ถามว่าอานนท์สามเณรน้อยนี่เธอไปได้มาจากไหนเนี่ย พระอานนท์ก็กราบทูลเรื่องราวให้ทรงทราบทุกประการ แล้วก็บอกเลยว่าข้าแต่พระองค์ สามเณรนี้เป็นผู้ไม่มีลาภสักการะเพราะแต่ก่อนไม่ได้ทำกุศลไว้มาในชาตินี้จึงได้รับความลำบากนักหนาข้าพระองค์คิดว่าจะอนุเคราะห์แก่สามเณร โดยให้หม้อน้ำแก่เธอไปตักน้ำถวายพระภิกษุเป็นนิจทุกวันดังนี้จะเป็นประการใดพระเจ้าค่ะ พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุญาตแล้วพระเถระเจ้าก็มีจิตผ่องแผ้ว มอบหม้อน้ำแล้วก็ให้สามเณรไปคอยปฏิบัติรับใช้พระภิกษุทั้งหลายด้วยความเอาใจใส่ อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเห็นสามเณรปฏิบัติเป็นอย่างดีก็มีจิตศรัทธารักใคร่ก็ถวายนิตยภัตทุกวันไม่ให้สามเณรนั้นต้องได้รับความเดือดร้อนในเรื่องอาหารแต่ประการใด ต่อมาพออายุครบบวชเป็นพระ ก็บวชพระอุตส่าห์พยายามบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน ยังวิปัสสนาญาณให้เกิดขึ้นในสันดานโดยลำดับ ด้วยอำนาจวาสนาบารมีที่ตัวเคยบำเพ็ญมาไม่ช้าก็สามารถยังพระอรหัตตมรรคพระอรหัตผลให้บังเกิดขึ้นได้ ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงคุณสูงสุดในพระบวรพุทธศาสนา ฝ่ายว่าพ่อแม่และพี่ชายที่เป็นชาวประมง เมื่อขับไล่ลูกคนเล็กซึ่งตัวลงความเห็นว่าเป็นคนจันไรออกจากบ้านไปแล้ว ในไม่ช้าก็พากันล้มตายไปตามๆกันทั้งสามคนแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรตอ่ามีปากคอเท่ารูเข็มประกอบด้วยความลำบากอดอยากหิวโหยเหลือประมาณมีรูปทรงสันฐานผอมกระรองมีผิวกายดำเกรียมเหมือนถูกเผาด้วยเพลิงไม่มีผ้านุ่งผ้าห่ม มีแต่หนังหุ้มกระดูกทุกวันก็ได้เสวยทุกขเวทนาอยากข้าวอยากน้ำหน้าดำคร่ำเครียดหาความสุขไม่ได้ อยู่แถวแถวภูเขาสารราศีตามประสาผีเปรตผู้มีกรรมคอยรับส่วนบุญ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง กุมารพเนจรที่ว่าบวชแล้วกลายเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย ท่านพาพระภิกษุสหายสิบสองรูปเดินทางผ่านขึ้นไปพักบนภูเขาสารราศี ซึ่งเป็นที่อยู่ของเปรตซึ่งเป็นโยมพ่อโยมแม่แล้วก็พี่ชาย พอเปรตชราทั้งสองเห็นท่าน ก็ เข้าใจได้เลยว่าเป็นลูกของตัวก็หันหน้ามาซุบซิบปรึกษากันเอ๊ะเอ๊ะนั่นดูเหมือนจะเป็นลูกชายคนเล็ก ของเราซึ่งเราขับไล่ออกจากบ้านเมื่อตอนก่อนนี่ไม่ใช่เหรอโอ้โหบัดนี้มันมีบุญวาสนาได้ครองผ้ากาสาวพัสเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าหน้าตาผ่องใสครองจีวรเหลืองอร่ามยังกระทองเฮ้ย เฮ้ยนี่เอ็งไปบอกน้องเอ็งซึ่งเป็นพระนี่นะอ่า ว่ากูทั้งสองซึ่งเป็นพ่อแม่ของมันน่ะแล้วก็มึงอ่ะเวลาเนี้ยตายแล้วมาบังเกิดเป็นเปรตได้รับทุกขเวทนาเป็นอันมากอยู่ตรงนี้นะ อ่า ลูกลูกกูเป็นพระนี่จะมีวิธีช่วยเหลือประการใด เร็วเข้ารีบช่วยเหลือโดยเร็วไปไปบอกสิ ก็สั่งเจ้าเปรตลูกชายคนคนโตอ่า แต่ว่าเจ้าเปรตลูกชายคนโตยังมีความละอายไม่กล้าปรากฏกายให้มหาเถระเจ้าซึ่งเป็นน้องเห็นไม่กล้ากล่าวขอส่วนบุญตัวเอง แต่ก็พยายามไปแสดงกาย เพื่อให้เห็นเป็นหลายครั้งหลายหน ในกลางคืนนั้นแต่ก็ไม่สำเร็จทั้งนี้ก็เพราะ องค์อรหันต์น้องชายในมัวสนทนาอยู่กับเพื่อนภิกษุไม่ได้สำรวมจิตพิจารณาเหตุทั้งหลายแต่ประการใด จนกระทั่ง ถึงรุ่งเช้า เปรตหนุ่มเห็นพระอรหันต์น้องชายพาเพื่อนสงฆ์ลงมาจากภูเขาเพื่อเข้าไปบิณฑบาตในละแวกบ้านก็วิ่งเข้าไปดักหน้าคุกเข่า ยกมือท่วมหัว แล้วก็ร้องเรียกขึ้นน้องชายข้าเอ๋ยจำได้ไหมเล่าตัวข้านี่เป็นพี่ชายของท่าน ข้าทำการกิริยาตายแล้วมาเกิดเป็นเปรตมีความเป็นอยู่แสนจะน่าทุเรศเพราะเหตุที่ไม่ได้ประกอบการกุศลไว้เลยทำแต่กรรมบาปหยาบช้า ถึงพ่อกับแม่ของเราทั้งสองก็เหมือนกันเป็นเปรตเหมือนกันเนี่ยได้รับทุกขเวทนาเหลือกำลังอยากจะขอความช่วยเหลือขอส่วนบุญจากท่านถ้าท่านไม่ปราณี ข้าซึ่งเป็นพี่แล้วก็พ่อแม่เห็นจะไม่แคล้วเป็นเปรตอย่างนี้ตลอดไปขอท่านจงพิจารณาหาทางช่วยเหลือ พวกเราด้วยเถอะ พระมหาเถระเจ้าท่านไม่สามารถได้รู้เห็นแล้วก็ได้ยินคำร้องของเปรตหนุ่มพี่ชาย อ่าซึ่งอุตส่าห์กล่าวขอมาอย่างยืดยาวอ่าไม่ได้ยินเลยสักนิดนึง ท่านกลับนำหน้าพาเพื่อนสงฆ์เดินเรื่อยไป ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านมัวแต่สำรวมอินทรีย์ไม่ได้พิจารณาเหตุอะไรอื่นเช่นเดียวกันกับเมื่อคืนนี้แหละ เปรตหนุ่มผู้มีกรรมไม่เห็นพระน้องชายไม่เห็นไม่รู้เรื่องที่ตัวบอกเดินเฉยเลยไปอย่างนั้น ใบหน้าที่หมองอยู่โดยปกติธรรมดาเปรตก็ยิ่งเศร้าดำลงไปอีกเดินโซเซโซซัดเข้าไปยังที่อยู่ของเปรตซึ่งเป็นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ แล้วก็แจ้งเรื่องให้ทราบ เสร็จแล้วเปรตทั้งสองก็ช่วยกันพูดยุยงส่งเสริมให้มันเกิดกำลังใจพยายามไปขอส่วนบุญพระน้องชายอีกต่อไป เพราะไม่รู้จะทำอย่างไรดีกว่านี้อีกแล้ว มันก็อุตส่าห์ไปเฝ้าดักหน้าดักหลังพระน้องชาย ในเวลาที่ท่านลงมาจากภูเขาเพื่อเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน เป็นเวลานานหลายวัน ในที่สุดความพยายามของมันก็เป็นผลสำเร็จในวันหนึ่งเพราะเช้าวันหนึ่ง องค์อรหันต์ท่านบังเอิญเหลือบเห็นเปรตพี่ชายด้วยตาทิพย์ อ่า พอทราบจากปากคำของเปรตพี่ชายว่าพ่อแม่ได้รับความทุกข์มาเกิดเป็นปรทัตตูปชีวีเปรต มีเจตนาเลื่อมใส จะอนุโมทนาส่วนกุศลอย่างนั้นท่านก็เลยบอกกับเปรตพี่ชายไปเอาเถอะ เดี๋ยวเราจะทำความปรารถนาของท่านทั้งหลายให้สำเร็จขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจคอยอนุโมทนาให้ดีก็แล้วกันตอนสายวันนี้ บอกกับเปรตพี่ชายอย่างนี้แล้วท่านก็เดินนำหน้าพาเพื่อนสงฆ์เข้าไปบิณฑบาตในบ้านได้อาหารพอสมควรแล้วก็เดินทางกลับมาก็ขึ้นไปบนภูเขาซึ่งเป็นที่พักก่อนที่จะฉันภัตตาหารท่านก็กล่าวกับเพื่อนสงฆ์ทั้งหลายบอกว่า เออท่านทั้งหลายวันนี้กระผมใคร่จะขออาหารที่ท่านบิณฑบาตได้มาทั้งหมดทุกรูปในฐานะที่เราเป็นสหายกัน เพราะว่าโยมพ่อโยมแม่แล้วก็พี่ชายของกระผมตายไปบังเกิดเป็นเปรต ตัวกระผมนี่มีความปรารถนาจะถวายสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์สักสิบสองรูป เพื่ออุทิศส่วนกุศลส่งไปให้เปรตผู้เป็นโยมพ่อโยมแม่แล้วก็พี่ชาย แต่อาหารที่กระผมบิณฑบาตได้มาในวันนี้ไม่พอ ก็ใคร่จะขอจากพวกท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นสหายกันจะยินดีให้แก่กระผมได้หรือไม่ครับ อ้าวก็จะเป็นอะไรไปแล้วเอาเถอะ พวกเราทุกทุกรูปเนี่ยยินดียกอนุญาตให้ท่าน ขอให้ท่านจงตั้งใจถวายสังฆทานแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่เปตชนตามอัธยาศัยท่านเถอะ พระภิกษุผู้สหายกันเหล่านั้นก็ยอมอนุญาตยกให้ด้วยความเต็มใจ เสร็จแล้ว ท่านก็ตักเอาอาหารที่ตัวบิณฑบาตมาได้ใส่ลงในบาตรเหล่านั้นตั้งจิตคิดถวายเป็นสังฆทาน เสร็จแล้วก็ยกเอาบาตรเหล่านั้นเข้าไปประเคนถวายคืนแก่เพื่อนสงฆ์ทั้งสิบสองรูปนะ แล้วก็ตั้งจิต อุทิศส่วนกุศล อ่า อิทังโนยาตินังโหตุขอกุศลผลทานนี้จงเข้าไปสำเร็จแก่ญาติคนสำคัญคือ บิดามารดาและพี่ชายของข้าพเจ้าซึ่งไปเกิดเป็นเปรต ในกาลบัดนี้ด้วยเถิด เปรตร่างร้ายซึ่งเป็นพี่ชายและบิดามารดาผู้มีกรรมทั้งสามตนมาเดินเวียนวนเฝ้ารอคอยอยู่ณบริเวณนั้นเป็นเวลานานมาแล้ว พอเห็น องค์อรหันต์เจ้าจัดการถวายสังฆทานแก่เพื่อนสงฆ์ด้วยกันตามที่บอกไว้ก็ดีใจนักหนา ฉับพลันที่พระมหาเถระเจ้ากล่าวคำอุทิศให้แก่ตัวจบลง ก็ยกมืออันผอมเกร็งมีหนังหุ้มกระดูกขึ้นเหนือหัว ตั้งจิตโมทนาส่วนกุศลผลทานนั้นด้วยความคารวะเป็นอย่างยิ่ง แล้วเปรตร่างร้ายทั้งสามตัวก็ให้มีอันเป็นไปขาดใจตายพ้นจากเปตวิสัยไปในบัดดล ทีนี้ก็จะนำท่านผู้ฟัง ไปสู่อุทาหรณ์กรรมทันตาซึ่งปรากฏขึ้นในครั้งยุคพุทธกาลครับ เป็นเรื่องราวตำนานของผู้ประกอบอาชีพเปื้อนบาปรายหนึ่งชื่อนายจุนทะ เขาเป็นคนฆ่าหมูขาย แต่สุดท้ายแล้วตัวเองก็ต้องตายเหมือนหมู แล้วก็ยังเดือดร้อนกว่าหมูที่เขาฆ่าหลายหมื่นหลายแสนเท่าอีกด้วยนะครับ ในสมัยพุทธกาลนั้นมีคนฆ่าหมูผู้หนึ่งชื่อนายจุนทะทำอาชีพฆ่าหมูขายตลอดชีวิตของเขา ซึ่งต่อเนื่องยาวนานกว่าห้าสิบห้าปี นายจุนทะมีความชำนาญในการประกอบอาชีพเลี้ยงหมูเพื่อจะฆ่าเอาเนื้อเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในช่วงเวลาข้าวยากหมากแพงเขาจะบรรทุกข้าวเปลือกใส่เกวียน แล้วก็เดินทางออกไปตามหมู่บ้านและชุมชนต่างๆเอาข้าวเปลือกประมาณ หนึ่งถึงสอง ทนาน แลกกับลูกหมูตัวเล็กๆของชาวบ้าน นำลูกหมูเหล่านั้นกลับมาเลี้ยงไว้ที่คอกหลังบ้านตัวเอง นายจุนทะเลี้ยงดูลูกหมูที่ได้มาด้วยเศษผักบ้างเศษอาหารบ้าง กระทั่งมันโตเต็มที่หรือว่าได้ขนาดพอเหมาะก็จะจับเอาหมูตัวนั้นไปเชือดเอาเลือดเอาเนื้อ เพชฌฆาตจุนทะมีเทคนิคการฆ่าหมูที่ค่อนข้างจะเหี้ยมโหดไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครอยากจะกล้าทำ เหมือนกับแก ก็คือถ้าเขาประสงค์จะฆ่าหมูตัวใดตัวหนึ่งก็จะจับมันมามัดให้แน่นเข้ากับโรงโรงเชือด จากนั้นก็ใช้ค้อนที่ทำด้วยแก่นไม้เนื้อแข็งหน้าตัดรูปสี่เหลี่ยม หวดทุบหมูตัวนั้นจนกระทั่งทั่วทั้งตัวเพื่อให้เนื้อมันบวมระบม พอเสร็จจากขั้นตอนการทุบนายจุนทะก็จะงัดง้างปากหมูตัวนั้นให้อ้าขึ้น แล้วก็เอาท่อนไม้สอดเข้าไปเปิดปากหมูค้างไว้ ต่อจากนั้นก็จะตักเอาน้ำร้อนที่ต้มไว้เดือดพล่านด้วยกระบวยเหล็กเทกรอกลงมาในปากหมู ขณะที่มันยังไม่ตายนั่นแหละ พอหมูตัวเคราะห์ร้ายโดนน้ำร้อนกรอกปาก มันก็จะดิ้นสะบัดทุรนทุรายสุดชีวิตพร้อมกับกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสอยู่พักหนึ่งแล้วถึงจะขาดใจตาย น้ำร้อนเดือดพล่านที่นายจุนทะเทกรอกปากหมูเข้าไป จะลวกไหม้อวัยวะ ตลอดท่อทางเดินอาหารกระเพาะลำไส้ของหมูตัวนั้น ขับเอาอุจจาระและสิ่งสกปรกภายในตัวหมูออกมาจากทางทวารจนหมดเกลี้ยง เขาจะกรอกน้ำเดือดเข้าปากหมูตัวนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำร้อนที่ไหลผ่านทวารจะหมดความขุ่นข้นไร้สิ่งปฏิกูล มีลักษณะใสเหมือนน้ำปกติถึงจะหยุด เมื่อเห็นว่าท้องหมูสะอาดดีแล้วเพชฌฆาตหมูจุนทะ ก็จะเอาน้ำเดือดพล่านที่เหลือราดจนทั่วตัวหมูเพื่อลวกล้างแล้วก็ลอกเอาหนังภายนอกของมันออก จากนั้นก็จุดไฟเข้ากับมัดฟ้อนหญ้าจ่อคบเพลิงเผาลนขนหมูตัวนั้นจนเกลี้ยงและดำเกรียมทั้งตัว เสร็จจากนั้นก็ล้างถูออกด้วยน้ำร้อนแล้วก็น้ำสะอาดอีกรอบหนึ่ง แล้วจึงใช้ดาบคมๆฟันตัดคอหมูให้ขาดออก หาภาชนะมารองเอาเลือดที่ไหลทะลักออกมาแล้วก็แล่เอาเนื้อไปทำอาหารบริโภคและขายต่อไป นายจุนทะประกอบอาชีพฆ่าหมูเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวทำนองนี้ จนเวลาล่วงเลยไปห้าสิบห้าปีความชราก็เริ่มปรากฏชัดในกายสังขาร ตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านมาบุญกุศลสักเพียงน้อยนิดนายจุนทะก็ไม่เคยทำ แม้ว่า ในห้วงเวลานั้นพระเกียรติคุณของพระพุทธเจ้าและกิตติศัพท์อันงามของเหล่าพระอรหันตสาวกทั้งหลาย จะเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว และแม้ขนาดว่าองค์พระจอมไตรจะ ทรงเสด็จมาประทับอยู่ภายในพระวิหารเชอาเวลุวัน อารามแห่งแรกของชาวพุทธซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเขาเอง นายจุนทะก็ไม่เคยแม้แต่จะคิดไปเข้าเฝ้าเพื่อกราบไหว้บูชาทำสักการะบูชาพระองค์ และเหล่าสาวก ด้วยดอกไม้สักกำมือหรือว่าข้าวสุกสักหนึ่งทัพพีก็ไม่ ทั้งนี้ก็เพราะเหตุที่เขาเป็นคนมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด ไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสในเรื่องบาปบุญคุณโทษแต่ประการใด อยู่ต่อมาอีกไม่นานนายจุนทะคนฆ่าหมูก็ได้ล้มป่วยลงโรคประหลาดอย่างหนึ่งก็เกิดขึ้นในตัวเขา อาการของโรคที่เป็นอยู่ก็คือเขาจะรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วทุกสัดส่วนอวัยวะร่างกาย เร่าร้อนทุรนทุรายทั้งภายในภายนอกอยู่เนืองนิด คล้ายกับว่ากำลังตกลงในขุมนรกอเวจีขณะที่ยังหายใจอยู่ทีเดียว เมื่อโรคร้ายอันเร่าร้อนปรากฏแก่นายจุนทะแล้วต่อมาอีกไม่นาน อาการสนองผลแห่งบาปกรรมที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งที่เขาก่อไว้ ก็เกิดตามขึ้นมานั่นก็คือ ในยามที่ทุกขเวทนากล้าจากโรคร้ายกำเริบ นายจุนทะจะกรีดร้องเสียงดังเหมือนกับหมูโดนน้ำร้อนลวกไม่มีผิด ต่อจากนั้นจะดิ้นรนเสือกตัวแล้วก็คลานไปมาอยู่ท่ามกลางเรือน ให้เป็นที่อิจฉาระอาใจแก่บุตรภรรยาแล้วก็เหล่าญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง บุตรภรรยาและเหล่าญาติเห็นอาการผิดปกติของนายจุนทะเช่นนั้น ก็จับเขาแล้วก็ใช้ผ้ามัดปิดปากไม่ให้ร้อง ไม่ให้เสียงเล็ดลอดออกมา แต่ธรรมดาผลแห่งกรรมนั้นใครก็ไม่สามารถจะห้ามได้ เมื่อโดนมัดปิดปากนายจุนทะก็แก้ผ้าที่มัดอยู่ออกแล้วกรีดร้องเหมือนหมูขณะโดนเชือดต่อไป เขาเกิดความเดือดร้อนกระวนกระวายเที่ยวร้องครวญครางไปข้างโน้นทีข้างนี้ทีอยู่ทั้งวันทั้งคืน จนผู้คนเพื่อนบ้านในระยะห่างเจ็ดหลังคาเรือนโดยรอบต่างไม่เป็นอันได้หลับได้นอน ต่อมาบุตรภรรยาและหมู่ญาติก็ได้จับนายจุนทะปิดประตูขังไว้บนเรือน ไม่ให้เที่ยวเดินเพ่นพ่านไปสร้างความรำคาญที่ไหนได้อีก นายจุนทะคนฆ่าหมูเผชิญความทุกข์ทรมานแสนสาหัสจากบาปกรรมของตัวเช่นนั้นตลอดเวลาเจ็ดวัน แล้วในวันที่แปดเขาก็สิ้นใจตาย และอกุศลวิบากก็ได้เหนี่ยวนำพาจิตของเขาไปบังเกิดชดใช้กรรมในขุมนรกอเวจี กล่าวถึงหมู่พระภิกษุสักยบุตรผู้พำนักในวิหารเวรุวัน ตลอดเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งภิกษุผู้ทรงศีลเหล่านั้น ได้เข้าไปเที่ยวบิณฑบาตในละแวกบ้านย่านชุมชน เมื่อพวกท่านเดินผ่านหน้าบ้านของนายจุนทะคนฆ่าหมู ก็จะได้ยินเสียงเหมือนหมูกรีดร้องอย่างเจ็บปวดดังสนั่นออกมาเสมอ อยู่ต่อมาพระคุณเจ้าทั้งหลายก็นำเรียนเรื่องดังกล่าวนี้แก่พระพุทธองค์ให้ทรงทราบ กราบทูลว่าเออข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กว่ารอบสัปดาห์แล้วที่พวกข้าพระองค์ได้เข้าไปในบิณฑบาตในหมู่บ้าน ทุกครั้งที่เดินผ่านเรือนของนายจุนทะผู้ฆ่าหมูจะได้ยินเสียงหมูร้องตลอดเวลานายจุนทะปิดประตูเรือนฆ่าหมูอยู่หลายวันอย่างนี้ ชรอยจะมีงานมงคลสักอย่างหนึ่งในเรือนของเขาเกิดขึ้นเป็นแน่ในอีกไม่นาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์เข้าใจว่าความเมตตาและความกรุณาในจิตของผู้ประกอบอาชีพฆ่าสัตว์แม้เพียงสักนิดนิดหนึ่งก็คงจะไม่มี หมู่คนผู้เป็นเช่นเดียวกับนายจุนทะเนี่ยช่างเป็นพวกโหดเหี้ยมยิ่งนัก พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ที่พวกเธอได้ยินเสียงเหมือนนายจุนทะฆ่าหมูอยู่ตลอดเจ็ดวันนั้นความจริงแล้วไม่ใช่เลย เวลานี้วิบากแห่งอกุศลกรรมที่นายจุนทะสั่งสมมาเนิ่นนานมันให้ผลแล้วแก่ตัวเขา ความเร่าร้อนจากมหานรกอเวจีต่างหากกำลังเผาไหม้เขาอยู่ทั้งเป็น และด้วยความทารุณโหดร้ายต่อสัตว์อันเป็นวิสัยสันดานเพลิงบาปกรรมจากการฆ่าหมูเป็นอาจินนั่นเอง ทำให้เขาต้องทุรนทุรายไม่เป็นสุขและกรีดร้องออกมามีเสียงเหมือนหมู เหตุเพราะได้รับความทุกข์ทรมานอันเป็นมากจากกรรมวิบากนั้น และในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่แปดคนฆ่าหมูจุนทะได้ตายแล้วและไปเกิดในขุมนรกอเวจี เหล่าภิกษุก็ได้กราบทูลต่อไปอีกว่าเออข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นายจุนทะเศร้าโศกและประสบทุกข์ร้ายกาจในโลกนี้แล้ว ยังจะไปเกิดรับผลกรรมร้ายแรงให้ทนทุกข์ทรมานถึงที่สุดในเบื้องหน้าอีกกระนั้นหรือ พระพุทธองค์ตรัสว่าใช่แล้วภิกษุทั้งหลาย เพราะชื่อว่าผู้ประมาทแล้วจะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นบรรพชิตก็ตาม ย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสองเป็นแน่แท้ ลำดับนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสพระคาถาสุภาษิตว่า ผู้ทำบาปย่อมเศร้าโศกในโลกนี้ เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วย่อมเศร้าโศกอีก เขาเศร้าโศกในโลกทั้งสอง เขาเห็นกรรมมัวหมองของตนแล้วย่อมเศร้าโศกและเดือดร้อนอยู่เนืองนิด จบพระคาถาสุภาษิตลงภิกษุเป็นอันมากก็ได้บรรลุดวงตาเห็นธรรม บทพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์มีประโยชน์สุขแก่มวลมหาชนเป็นอย่างยิ่งฉะนี้แล ครับจากกันวันนี้ด้วยภาษิตที่ว่าปฏิรูปการีทุรวาอุทธาตาวินทะเตทนังแปลว่า คนมีธุระมัน ทำการงานให้เหมาะเจาะย่อมหาทรัพย์ได้ ขยันทำการงานให้เหมาะเจาะ เพ่งพิเคราะห์ตรวจดูให้รู้ทั่วหาทรัพย์ได้ใช้คล่องไม่ต้องกลัวเป็นเจ้าสัวเงินงานบานกมล แต่คนเกียจคนคร้านงานไม่ต้องคอยแต่จ้องกินใช้ไม่ขวายผล จะตกต่ำลำบากลงยากจนกลายเป็นคนจนจ๋อขอเขากิน สวัสดีครับ